จ๋า เอาพ่อจ๋าเร็ว พ่อจ๋า เอาพ่อจ๋าไอ้ พ่อจ๋าเร็ว พ่อจ๋าก่อน ไอ้พ่อจ๋าได้เปิดเช่นะไม่ใช่สีแดงเอาป่ะ เปิดเช่พ่อจ๋า พ่อจ๋า สัญญาเลยพ่อจ๋าเออสัญญาเออ พ่อสัญญาเร็ว ถ้าเกิดพูดคำว่าพ่อจ๋าได้นะเอาเปอร์เช่ไปหนึ่งคันเออเกือบได้เกือบได้เร็ว อีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งเออนิดหนึ่งเออ นิดหนึ่งนิดหนึ่งเออ เออถ้าเกิดพูดพ่อจ๋าได้นะเอาเปอร์เช่ไปหนึ่งคัน เออพอหนูพูดได้มันก็เกินเด็กแล้วลูกเอ้ย <laughs> ฮะมันก็เกินเด็กแล้วถ้าพูดได้นะ ไม่รู้พ่อสัญญาให้เปอร์เช่หนึ่งคัน เออถ้าพูดได้นะ จริงไหม แบบขับสบายนั่งหลับไม่สบายพ่อขับให้ว่าใช้รีโมทคอนโทรลทำงานเนาะ เนอะ นั่งหลับสบายเลยเนอะ ใช่ไหม เอ้ยถูกใจใช่ไหมล่ะถูกใจใช่ไหมล่ะ ในพื้นที่ยังกว้างนะขับรถเล่นตอนเย็นนะพ่อก็ขับรีโมทหนูก็นี่ไปนะ เออใช่ไหมเออนะ เอาเรียกพ่อจ๋าเรียกพ่อจ๋าเรียกพ่อจ๋าเรียกเอ้ยพ่อจ๋าได้นะ นี่ได้เลย ถ้าพ่อจ๋าได้นะ เอาเปอร์เช่ไปหนึ่งคัน โอเค อายุดีๆ อย่าเสือ
<laughs> จับจาน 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 พ่อจะซื้อปอร์เช่ให้เหรอเอาไหม ฮะ เอาไหมปอร์เช่นะ เอาไหมเอาเหรอ เอาไหมเอาคันใหญ่ๆเลยเหรอลูก เอาคันใหญ่ๆเลยนะ โอ้คันใหญ่ๆเหรอ เอาใหญ่แค่ไหนบอกแม่สิ ดูทำปากดูทำปากดูทำปากทำปากจูเหรอลูก ทำปากจูเหรอ ทำปากจูเหรอโอ้ทำปากจู ทำปากจูนะ